ขอนแก่น ชื่อบ้านนามเมือง ขอนแก่นเป็นชื่อจังหวัดหนึ่งตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ขอนแก่นเป็นชื่อเมือง ตั้งโดยเจ้าเมืองคนแรกและเป็นผู้สร้างเมือง คือ ท้าวเพียเมืองแพน ซึ่งได้ยึดเอาบริเวณบ้านบึงบอนก่อร่างสร้างเป็นเมืองขึ้นมา ณ ที่นั้นพบท่อนไม้มีแก่นแข็ง เล็งเห็นว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเมืองที่สร้างนี้จะเจริญเข้มแข็งต่อไปภายหน้า และท่อนไม้ภาษาถิ่นเรียกว่าขอน จึงตั้งชื่อเมืองนั้นว่าขอนแก่น ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นมีทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอ มีประชากร หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคน ขอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย